อ่ะอีกแบบหนึ่ง ทุกคนเปิดสไลด์ยัง
เปิดแล้วครับ นี่แหละคือวาง9%ที่ถูกต้อง
โอเค มาที่เรื่องแว่น ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยดี อันนี้ก็จะเป็นคำถามเนาะ ซึ่งพี่น่าจะบอกไปคราวที่แล้วแล้วปะเรื่องการซักประวัติคนไข้ที่ใส่แว่นคอนแทคเลนส์ก็คือเป็นมานานหรือยัง ตัวนี้ก็จะช่วยดูว่าค่าสายตาจากแว่นเดิมอะที่อย่างเช่น แว่นเนี้ยใช้มา 6 เดือนแล้ว แต่ค่าสายตาเขาบอกว่าเริ่มไม่ชัดแล้ว เราก็จะเอ๊ะว่าทำไมแว่นเขาถึงมีปัญหาแล้วนะคะ เพราะว่ามันแค่ 6 เดือนเอง หรือใส่เป็นแว่นสำหรับมองไกลหรือมองใกล้เนาะ หรือใส่ตลอดไหม ซึ่งมันก็จะลิงก์กันสองอันเนี้ย บางคนอะใส่แว่นมองใกล้ไปมองไกล แล้วก็complain ว่าแว่นไม่ชัด อะไรแบบเนี้ย ก็จะลิงก์กับใส่ตลอด ใช้ดีอยู่หรือไม่นะคะ ก็ถามได้ ก็คิดว่าเป็น option ละกัน ไม่จำเป็นต้องถามทั้งหมดอะเราก็ดูตามความเหมาะสมเนาะอ่ะหลักๆก็จะมี 3 แบบ แต่ว่าจริงๆเขาก็จะมีโครงสร้างหลายแบบเนาะ อย่าง Office Lens หรือว่า Myopia Control Lens นะคะ อันนี้ให้ดู 3 แบบก่อน Single Lens ก็ไม่มีอะไร โฟกัสข้างเดียว ปัญหาก็คือมันเป็นโฟกัสชัดเจนที่ระยะเดียวเนาะ คนไข้ก็อาจจะมีแบบต้องถอดแว่นหรือต้องสลับแว่นอย่างเงี้ย ก็จะเสียบุคลิกหน่อย หรือไม่สบายตานะคะ ก็คือใช้แว่นผิดวัตถุประสงค์ Bifocal ข้างบนไกลข้างล่างใกล้เนาะ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นค่าไกลบวกกับค่า add ใช่ไหมคะ ปัญหาก็คือจะ jump image ก็คือมันไม่ได้ไล่ระยะลงมาเนาะ มันจะเป็นไกลแล้วก็โดดมาใกล้เลย แล้วก็ prismatic effect จะเห็นภาพห่างจากตำแหน่งจริงไม่มีระยะกลาง Progressive ก็จะเป็น multifocal เนาะ เป็นการไล่ระยะมา ซึ่งจะเห็นว่าด้วยโครงสร้างเขาอะทำให้ส่วนข้างๆมันมีจุดบิดเบือน แล้วส่วนกลางเนี่ยจะค่อนข้างแคบ ถ้าไม่อยากให้แคบทำไง เสียเงินเพิ่ม เขาจะมีหลายรุ่น ซึ่งก็นั่นแหละ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ระยะกลาง อย่างเช่นเคสที่แบบไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่เน้นระยะกลาง ก็จะใช้พวกนี้ได้ เป็นระดับเริ่มต้น แต่ถ้าเป็นตัวแบบตัวสูงๆตัวท็อปเนี่ย ระยะกลางเขาจะกว้างขึ้น อ่ะก็อย่างที่บอกไป แล้วก็ต้องใช้การปรับตัวค่อนข้างเยอะ คิดว่าเขาต้องปรับตัวอะไรบ้าง progressive
การเปลี่ยนระยะ
เรียนมายัง การเหลือบใช่ไหม ยังไงอะทำไง ถ้าแบบว่าลงบันไดอย่างเงี้ย เขาต้องใส่ยังไง ถ้าลงบันไดอะ
ไปข้างล่าง
เหลือบลงเหรอ
เปล่านะ
เหลือบลงก็ตกบันไดพอดี
ก้มหน้า
ก้มหน้าใช่ไหม เพราะว่าโซนมองไกลมันอยู่ข้างบน โอเค แล้วเวลามองใกล้ก็คือเหลือบลงใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยแลบไอตัวแล็ปท็อปเนี้ยมันจะค่อนข้างต่ำ อาจจะต้องยกสูงขึ้นให้มันอยู่เป็นระยะกลาง เวลาหันหน้า เวลากรอกตาหันหน้าได้ปะกรอกตาได้ไหม
ไม่ได้
กรอกตาไม่ได้ เพราะว่าจะเจอกับส่วนบิดเบือนด้านข้าง
ใส่แว่นนี้ก็คือต้องปรับการใช้ชีวิต
พวกนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนจาก bifocal มาเป็น progressive ได้ไหม คิดว่าได้ปะ ได้ แต่ว่าต้องอธิบายเขาดีๆนะ ปรับตัวกับเลนส์อะ เพราะว่า field การมองของ bifocal มันจะกว้างกว่า progressive เช็คค่าสายตาแล้วก็ปรับดัดแว่นให้เขาใส่ง่าย ไม่มีอะไร คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ก็มีหลายประเภทนะ <coughs> Soft contact lens ก็จะครอบไปทั้ง cornea เลยใช่ไหม กับอันนี้เป็นชนิดอะไร ใครตอบได้บ้าง
ไม่เคยเห็นเลยยังไม่มีคอนแทคเลนส์เลย
มันเล็กกว่า cornea ใช่ปะ RGP อันเนี้ย RGP แต่ทีเนี้ยมันอยู่ตรง cornea เลยอะซึ่งมันจะระคายเคืองมากนะ เพราะว่าที่ cornea มันมี nerve อยู่ใช่ไหม เขาก็อาจจะให้ใส่ soft contact lens
GP
แล้วก็ใส่ RGP ทับ อันนี้เขาจะเรียกว่าวิธี piggyback แต่ถ้าใส่เพียวๆเลยก็คืออันนี้ RGP เนาะ Scleral lens ก็จะครอบ มันจะใหญ่มากอะครอบที่ตาขาวไปด้วย Toric lens ก็มีเหมือนกัน Toric lens คืออะไร พอรู้ไหมคะ Toric lens เป็นเลนส์ treat สายตาเอียงเนาะ อาจจะมี multifocal lens เหมือนกัน ก็คือมันจะเป็นส่วนที่แบบไกลสลับใกล้สำหรับมองได้หลายระยะสำหรับ presbyopia แต่ที่ฮิตที่สุดก็คือ spherical contact lens เนาะ myopia กับ hyperopia
ใช่
Complication นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตาแห้ง กระจกตาถลอกเนี่ยอาจจะเกิดจากตอนที่เราใส่คอนแทคเลนส์หรือถอดคอนแทคเลนส์หรือที่คอนแทคเลนส์อ่ะมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป มันก็จะไปขูดที่ผิวกระจกตาได้ Corneal edema นะคะ ก็เกิดจากการที่ขาดออกซิเจน ใส่นานๆ หรือว่าเลนส์มัน tight ไป เลนส์มันแน่นไปเนี่ย ก็จะเกิดอาการขาดออกซิเจน แล้วก็บวมตามมา Neovascularization ก็จะเป็นลักษณะที่เส้นเลือดงอกใหม่เข้ามาเลี้ยงที่กระจกตา มันเหมือนเป็นการปรับตัวของตาเนาะ จากการที่ขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน ก็จะมีเส้นเลือดงอกใหม่เข้ามา ซึ่งเส้นเลือดนี้มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง มันไม่ดีอะเข้ามา อีกแบบหนึ่งก็คือ corneal ulcer นะคะ เป็นแผลเปื่อยจากการติดเชื้อ อย่างเช่นคนที่แบบทำความสะอาดคอนแทคเลนส์ไม่ดี หรือเอาตลับคอนแทคเลนส์ไปไว้ในห้องน้ำอ่ะ ก็จะมีความเสี่ยงติดเชื้อได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซักประวัติคอนแทคเลนส์เนาะแล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าคนไข้อ่ะมี ocular symptom หรือว่า chief complaint มาด้วยกันที่ลิงก์ที่แบบเราคิดว่าน่าจะมาจากคอนแทคเลนส์เราก็อาจจะต้องซักประวัติที่ค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วแต่เคสนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมัว อันนี้จะอิงมาจาก spherical contact lens เนาะ แค่สายตาสั้นสั้นกับยาวเฉยๆ ถ้าเกิดว่ามองที่ใกล้ไม่ชัด ก็อาจจะ over myopia ได้ หรือมีสายตาเอียงอยู่ หรือเป็นตาแห้ง อันนี้ก็ไปอ่านเองแล้วกัน
โอเค
ไม่มีอะไร ชอบเลยใช่ปะ
ชอบมาก
อ่ะถ้าเป็นมัวบางครั้งช่วงสั้นๆ กระพริบตาแล้วดีขึ้น ก็อาจจะเกิดจากคราบไปเกาะเนาะ หรือกระพริบตามัวหลังจากกระพริบตา ก็อาจจะเกิดจากคอนแทคเลนส์มันหลวมไปนะคะ มัวในช่วงบ่าย มัวในช่วงบ่ายก็เป็นจากการที่ใส่คอนแทคเลนส์นานเกินไปและ
ไม่ใช่ง่วง
มีอาการขาดออกซิเจน หรือเป็นตาแห้งนะคะ มัวหลาย ๆ วันก็จะมีลักษณะที่อาจเกิดจาก Giant Papillary Conjunctivitis คือจะมีตุ่มแดง
คุณ
ๆ อยู่ที่ตรง palpebral เนาะ อันนี้มักจะมาจากการที่แพ้น้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ
อืม
เคสแบบนี้ต้องให้เขาหยุดใส่สักพักหนึ่งก่อนเนาะ อ่ะถ้าตาแห้ง อาการตาแห้งมีอะไรบ้างก็ มีอะไรบ้างอะตาแห้ง ซักกับเพื่อนไปเยอะแล้ว เพื่อนน่าจะเป็นตาแห้งกันเยอะเนาะ
ถูก
ในนี้แบบตาแห้งกันเกือบทุกคนเลยปะ
เกือบ
เป็นไหม หรือเป็นบางครั้ง
ร้อยละเก้า
โอเค มันจะเกิดจากการกระพริบตาน้อย กระพริบตาน้อยเนี่ย มักจะมาจากการที่เล่นโทรศัพท์เยอะ หรือ
เยอะ
ดูจอคอมเยอะ เล่นเกม
คอม
ดูซีรีส์อะไรเงี้ย
อืม
กระพริบตาน้อย หรือเป็นตาแห้งอยู่แล้ว แล้วไปใส่คอนแทคเลนส์มันก็จะไปรบกวน ocular surface มีคราบเกาะหรือคอนแทคเลนส์แน่นไป ซึ่งในกลุ่มที่ใส่คอนแทคเลนส์น่ะ จะไม่แนะนำให้หยอดน้ำตาเทียมที่เป็นรายเดือนเนาะ เพราะว่ามันมีสารกันเสีย ก็จะแนะนำให้เป็นกระป๋อง สารกันเสียพอไปใส่คอนแทคเลนส์ทับอะมันจะขังทำให้อยู่นานขึ้น ไม่มีอะไร ไม่พูดแล้ว อันนี้
เยี่ยม
อ่ะ refractive surgery LASIK พอรู้แหละ ก็คือใช้เลเซอร์ปรับความโค้งกระจกตาเนาะ อันนี้ PRK ทุกคนรู้จักไหม
คุ้น
PRK จะเป็นลักษณะที่แบบไม่ได้เปิดฝาเหมือนเลสิกอะ คือฝานไปเลย แต่เขาไม่ได้แบบฝานแบบนั้นนะ คือเขาจะขูดตรง epithelium จะมีการหยอดยาชาก่อน แล้วก็เหมือนทำเป็นวงวงล้อมตรง optical zone แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ที่มันอ่อนๆอะไปขังไว้ หลังจากนั้นก็ใช้มีดอะขูด epithelium ออก แล้วก็ใช้ excimer laser ปรับความโค้งกระจกตา มันก็จะแบนลง โอเค ก็เหมาะกับบางอาชีพเนาะ อย่างเช่นอาชีพนักมวยนักบินที่แบบไม่ได้มีความเสี่ยงทำให้ฝาที่มันปิดอะหลุด หรือคนที่มีกระจกตาบาง แล้วทำเลสิกไม่ได้ก็อาจจะเข้าข่ายทำ PRK ได้ การฟื้นตัวก็ค่อนข้างนาน เพราะว่ามันก็เจ็บด้วย แล้วก็สายตาก็ต้องรอสักพักถึงจะมองเห็นชัด เลสิกก็มีการเปิด flap เนาะ ใช้ femtosecond laser แยกชั้นก่อน แยกชั้น แล้วก็ฝานตัว flap ตัวเนี้ยด้วย femtosecond laser หรือจะใช้ microtome ก็คือเป็นมีดก็ได้ แต่มันเป็นอุปกรณ์ของเขาอะนะ เราไม่ต้องแบบจินตนาการว่ามันเป็นมีดแบบที่เราเคยเห็นนะ มันน่ากลัวเกิน อ่ะ ทีนี้พอฝานปุ๊บ ก็ไปตรงชั้น stroma นะคะ ก็จะใช้เลเซอร์ในการปรับความโค้งเนาะ เป็น excimer laser พอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็ปิดฝาเสร็จ ความเจ็บมันก็จะน้อยกว่า PRK แต่ว่ามีโอกาสเป็นตาแห้งได้ อันนี้ ReLEx SMILE นะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปอีก อันนี้จะเป็นใช้ femtosecond laser แยกชั้นก่อน แล้วก็เหมือนใช้เลเซอร์ตัวเนี้ยในการทำให้มันเป็นชิ้นบางๆอ่ะฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ดึงออก เขาจะเปิดแผลแค่นิดเดียว แล้วก็ใช้เลเซอร์แยกชั้น แล้วก็ฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ดึงออก แค่นี้ เพราะฉะนั้นวิธีนี้มันจะ treat ได้แค่สายตาสั้นเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ cornea ความโค้งกระจกตามันแบนลง อีกแบบหนึ่งคือ ICL นะคะ เป็นการใส่เลนส์คล้ายๆเลนส์ตาเทียมอะใส่เข้าไป มันจะอยู่ระหว่าง ไอริสกับเลนส์นะ เอาไว้ตรงนี้ เวลาใส่ก็คือฝานปาดตรง limbus แล้วก็เหมือนฉีดเข้าไปอะมันก็จะไปจากที่ห่ออะมันก็จะไปแผ่ มันก็จะไปคลายข้างในเนาะก็จะเหมาะกับคนที่แบบสายตาสั้นมากๆ แล้วก็มันสามารถเอาออกได้นะตัวนี้ แบบว่าอยากเปลี่ยนค่าสายตา แต่มันทำบ่อยไม่ได้แหละ ก็เป็นลักษณะที่แบบมีสิ่งแปลกปลอมก็อาจจะทำให้ระคายเคืองตาได้ ตาแดงได้นะคะ Intracorneal ring segment นะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ใช้ femtosecond laser เหมือนกัน ทำให้เป็นช่องที่ cornea ช่องสำหรับวางตัว ring ตัวเนี้ยที่พอดี ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเขาปรับแต่งยังไงให้มันพอดีอ่ะ มันจะเป็นเหมือนตัว ring ตัวเนี้ยมันจะตึง cornea ให้มันราบเรียบ จะใช้สำหรับรักษากลุ่มที่แบบสายตาเอียงเยอะๆ หรือกลุ่มที่เป็น keratoconus แต่ว่าต้องเป็นระยะที่เริ่มต้นหรือถึงปานกลาง ซึ่งกลุ่มที่รุนแรงมันจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว หลังผ่าตัดก็จะต้องระวังในการขยี้ตาหรือว่ายน้ำทำ activity ที่แบบมันจะเสี่ยงให้ตัวนี้หลุด พยายามอย่าขยี้ตา อันนี้ก็ไม่มีอะไรเวลาซักประวัติ ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาที่แบบน่าจะลิงก์กับ refractive surgery พวกนี้ก็อาจจะถามเยอะหน่อย ซึ่งหลังผ่าตัดกลุ่มนี้มักจะมีอาการเป็นเห็น glare ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตาแห้ง หลักๆก็จะประมาณนี้แหละ glare ก็คือแสงกระเจิงเนาะ ทำพวก LASIK PRK คิดว่าค่าสายตาสั้นมันเพิ่มขึ้นได้ไหม
ได้
หรือว่าเราหยุดมันไว้เท่านี้เลย คิดว่ามันเพิ่มได้ไหม ใช่ไหม เพราะว่าบางทีหมออ่ะเขาก็ยังบอกนะว่าแบบทำพวก refractive surgery พวกเนี้ยมันก็เหมือนการใส่แว่นอ่ะ มันไม่ได้ควบคุม ไม่ได้แบบรักษา มันแค่แก้ไข คือถ้าเกิดว่า axial length เขายาว มันก็จะเพิ่มได้อีก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำในกลุ่มที่แบบค่าสายตาน่าจะคงที่แล้ว มันจะได้ไม่เพิ่มเยอะเกินไป
จบแล้วเหรอ
ทีนี้ก็ไม่มีอะไร
จบแล้ว
เสร็จแล้ว
เย
เย้
้